เรือกอนโดล่ากับสามก้าวสู่อิสรภาพทางการเงินและเวลา เรือกอนโดล่ากับสามก้าวสู่อิสรภาพทางการเงินและเวลาสำหรับเรื่องของสามก้าวสู่อิสรภาพทางการเงินและเวลาที่ผมกำลังจะเปิดเผยให้คุณได้ล่วงรู้นี้ เป็นเคล็ดลับความสำเร็จสำคัญที่ผมได้รับมาจาก ซึ่งรวบรวมบรรดาเหล่ากูรูด้านการตลาดออนไลน์ทั่วโลกมาแบ่งปันเคล็ดลับของความสำเร็จกันครับ สืบเนื่องมาจากงานนี้ได้จัดขึ้นที่โรงแรม ในเมืองประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งนอกจากเป็นการพบปะพูดคุยสังสรรค์กันแล้ว ผมยังได้มีโอกาสท่องเที่ยวด้วย โดยหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ผมได้ไปชื่นชมคือ การชมเรือกอนโดล่า ซึ่งระหว่างการชมเรือกอนโดล่านี้เองที่ทำให้ผมนึกถึงแต่ละก้าวของการไปสู่อิสรภาพทางการเงินและเวลาได้อย่างชัด ชัดแจ่มแจ่มแจ้ง เมื่อการก้าวผ่านอิสรภาพทางการเงินและเวลาเปรียบเหมือนผู้พายเรือที่ต้องการไปให้ถึงจุดหมาย สิ่งที่เขาต้องทำคือการตัดสินใจที่แน่วแน่ในเส้นทางตรงหน้า ความพยายามพายเรือให้ตลอดรอดฝั่ง และการแก้ปัญหาหรือทำทุกวิถีทางเพื่อไปถึงอีกฝั่งที่เป็นเป้าหมาย เพราะการที่ใครก็ตามที่ต้องการจะมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา คงไม่ใช่เพราะมีรายได้จากงานประจำในสภาพมนุษย์เงินเดือนอย่างแน่นอน หากแต่จะต้องก้าวมาเป็นนักธุรกิจหรือนักลงทุน ซึ่งการที่จะข้าม ข้ามมาอยู่อีกฝั่งนี้ได้จะต้องก้าวผ่านขั้นตอนสำคัญสามประการที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ ลองดูนะครับว่าคุณพร้อมจะก้าวให้ครบทั้งสามก้าวหรือไม่ ก้าวที่หนึ่ง การตัดสินใจที่แน่วแน่ว่าต้องการประสบความสำเร็จ ต้องการค้นหาเส้นทางสู่อิสรภาพทางการเงินและเวลา ก้าวที่สอง คำสัญญาที่ไม่ได้ให้กับใคร แต่เป็นคำสัญญาที่ให้กับตัวของคุณเองว่า คุณจะมุ่งมั่น ไม่ย่อท้อ ไม่ล้มเลิกระหว่างทาง แม้จะพบ พบเจอกับปัญหาหรืออุปสรรคขวากหนามที่ขวางกั้นใดๆก็ตาม ก้าวที่สาม หาหนทางและวิธีการพิชิตเป้าหมายที่วางไว้ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องยาก หากเราทำตามแนวทางของรุ่นพี่ ซึ่งเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จบนเส้นทางสายนี้ ด้วยสูตรสำเร็จ เคล็ดลับที่ได้รับการถ่ายทอดมา ไม่ว่าจะเป็นการมีโค้ชที่ดี การทำแบรนด์ตัวเอง และการหาหุ้นส่วนหรือคนเก่งรวมร่วมทีม เพื่อให้การทำงานมีโอกาสสำเร็จได้อย่างราบรื่นมากขึ้น นอกจากนั้นผมยังมีอีกหลายหลายสูตรที่คุณสามารถนำไปใช้ ประกอบในสามก้าวสู่อิสรภาพทางการเงินและเวลา พร้อมทั้งรายละเอียดในแต่ละก้าวให้คุณได้ทำความเข้าใจมากขึ้นจากข้อมูลใน วี ซี ดี ท้ายเล่มนี้ครับ ถ้าคุณพร้อมขอเพียงสามก้าวเริ่มก้าวแรกตัดสินใจก้าวต่อไปด้วยคำสัญญาก้าวสุดท้ายมองหาหนทางไปสู่เป้าหมาย